ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
โอ้พ่อสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
จ้าได้ยินอยู่ค่ะพ่อ เป็นจังไดจึงจังได
โอ้ครับ โอ้โหแกมันคักเนาะ
<laughs> เสียดายเนาะ
ใจ
<laughs> ค่ะ
อืม
เลขเลข
เอาไหมเอาไหม
นิดอัน
งวดนี้เอาไหม
หลุดไปเป็นนั่นเนาะพ่อเนาะเสียดายวะแต้มเดียวนึงเบิ่งแหน่เลขบนเนาะพ่อให้สุดเต็มมา
อืม อืม
แปดศูนย์กับเก้าหนึ่งปัดเก้าศูนย์ผัดบ่เอาเนาะพ่อเนาะ
เออ
มาสุดแปดศูนย์แหม
เออมันสุดจะทัน
<laughs> สามหาล่างออกบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เออกะ กะบ่เป็นหยังดอกวะกะเป็นตาตามอยู่คือเก่าแต่ว่าเลขบนนั้นสุด
อืม
พ่อให้วิ่งตัวใดก็ฮะ งวดว่างหันพ่อให้วิ่งตัวใด
บนบ่
ค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งว่าสองตัดออกอะ
เนาะ อ๋อ แมนศูนย์กับหนึ่งพ่อ
เออ
ศูนย์เขาอยู่พ่อเอ้ย
เออมันก็มาลงลางอีก
<laughs> กะบ่เป็นหยังพ่อ เฮ็ดใหม่เนาะพ่อเนาะเอาขึ้นเนาะพ่อเนาะ
เอองวด งวดนี้เอาไหม
จ้ะ
เออ นั่นละก็ เอฟซีก็ให้โอกาสในเด้อ
โซกันโซกันเข้าใจกันผู้ใดเขามาฟังก็เข้าใจกัน
อืม ครับ
ผู้ใดก็อยากให้มันถึงหั่นล่ะเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยอยากให้ถือคักขึ้นอย่างนี้
ค่ะ
นี่เขา
ค่ะ
อืม
แต่ว่าวิ่งศูนย์กะมาอยู่ของพ่อให้ศูนย์กับหนึ่งพี่พ่อวิ่งศูนย์กับหนึ่ง
อืม
ค่ะ
งวดนี้ก็ เอาตัวเก่านี่ละ
เสียดายอยู่ได้พ่อพ่อให้แปดศูนย์กับเก้าหนึ่งเนาะ
อืม
แปดศูนย์กับ
ครับ
โอ้เก้าศูนย์กับว่าหอดไหมวันนี้กลายไปเก้าหนึ่งอีก
เออ
<laughs> เลขล่างให้สามหามาออกบนอีก
เออ
เสียดายเสียดาย
เนี่ยมันสลับกันสองงวดเหรอ
ค่ะ เอาอันพ่อเฮ็ดไว้แล้วบ่นี่
เฮ็ดไว้แล้ว
บ่ เอาเว้าให้ท่านผู้ชมฟังใหม่ก็ดูแก่ตัวใหม่ก็ดูเอาคืนใหม่ก็ดู
เออ เอาตัวเก่านี่ละไว้ก่อน ได้ได้ใช้ตัวเก่าสองงวดเหรอ
ค่ะพ่อ เอาเอาตัวเก้าบ่พ่อ
เอาตัวเขาเลยไว้เพื่อน เอาอัน
ค่ะ บนบนพ่อเลขบน
เลขบนก็
เด่น
เด่นมันคือเก่าน่ะกับศูนย์คือเก่า
บนเด่นหนึ่ง เด่นหนึ่งรองศูนย์บ่พ่อ
ครับ เด่นหนึ่งรองศูนย์คือเก่าน่ะ
ค่ะ ค่ะพ่อ จับคู่ไปนี่พ่อ จับชุดเต็มมาเลยก็ได้พ่อ
จับ จับกูเต็มมาเลยบ่เดี๋ยว
เอา เขาจะเอาเต็มก่อนบ่
เออพอคิดพอเขียนไว้
พ่อเอาชุดเต็มลงแล้วก็เอาชุดคัดลงก็ได้หนูว่า
เลยล่ะ อืม
เนาะดีบ่พ่อว่า
เออดี
บางเทื่อคือพ่อตัดออกมันกัดอันนั้นเนาะ
เอา อืม แต่จังได๋พอที่ไป นั่งอยู่ที่ไป นั่ง ขอต้นไม้ฟ้าผ่า ให้อีกแค่นี้
ค่ะพ่อ อันนี้เอาเลขสูตรไปก่อนเนาะ
ให้ได้พอที่ขอไปบอก เอาเลขสูตรไปก่อน
ค่ะ
เออ
เอาเลขสูตรมาก่อน
เออ
บนเด่นหนึ่งรองศูนย์พ่อ
เอาไปรถ อืมเอาไปเบิดชุดเต็มเลยบ่พ้นสิบ่ว่าหลายบ่
นี่ เอาชุดเต็มมาโหลดพ่อ เพราะนั่นจะคาดเอาแมน
เต็มหมด เออไปมักตัวใดก็คาดเอา
ค่ะ เอาชุดเต็มซะก่อน เดี๋ยวจะเอาชุดคัดที่หลังก็ได้
อืม แต่ ศูนย์กับหนึ่ง ศูนย์
ค่ะ
มันไม่จุเอาเลยงวดนี้
เลขมาตัวเดิมบ่พ่อ
เออ เลขมาตัวเดิมเลขศูนย์หนึ่งสองมาตัวนี้
ศูนย์หนึ่งสอง
คือเก่า เออ แต่ว่าสองนี่พ่อจะเอาไปไว้เป็นหลักร้อยนะพอเลยตัดไปสองตัว
ค่ะ
ศูนย์กับหนึ่ง เออ
ค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งพ่อจับคู่ให้แล้ว
ค่ะพ่อ นี่จะคู่พ่อ
ศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด คันคันกันชุดเต็มมันแล้วแล้วสี่สี่สี่พอบ่บ่ได้ตัดออกจะเลยเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามคู่
ค่ะ
เต็มหมดเลยนี่
อ่าจ้าพ่อเอามาหมดโหลดสิบสามคู่หั่นล่ะมันจังสิบ่หลุดคือวังหันวังหันถือว่าพ่อจับหลุดนะเสียดายไหม
เออ ว่าไงก็ตัดเก้าศูนย์ออกไป
ก็ตัดออกแล้วเนาะ ตัดออกเหลืออัน พ่อตัดออกมันก็เลยโอ้ยหนูว่าเสียดายเด้ ก็ย่าดอกเอาชุดนี้แหละเอามือนี่แหละเอาเต็มให้เข้าเจ้าเบิ่งโหลดพ่อ
เออ
ก็น่าจะไปตัดชุดมักเอาดอก
พอเล่นมาสองงวดแล้วมันหลุดสองงวดแล้วบางทีงวดนี้ พ่อที่ให้ไปพ่อที่ อดพ่อที่บ่เล่นบ่ซื้อเลย
ให้แฟนคลับเอาเนาะพ่อเนาะ
สองมือ ครับ หกศูนย์
ค่ะพ่อ หก
เออหกศูนย์หกหนึ่ง
หกศูนย์ หกหนึ่ง
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
หกแปดแปดสอง
หก หกแปด แปดสอง
ศูนย์สองศูนย์สาม
ศูนย์สองศูนย์สาม
เก้าสาม
เก้าสาม
เออนี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเดี๋ยวหนูขออนุญาตอ่านทวนนะพ่อเนาะ
สิบสามคู่ ทั้งหมดเลย ครับ
หกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง หกแปด แปดสองศูนย์สองศูนย์สามและเก้าสามนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อสิคัดชุดเด่นไหมือนี่บอกฮื้อฮื้อเอาไว้รอบหน้า
ก็ เอาให้ไปมือนี่ นั้นเลยล่ะเจ็ดสองคู่กันที่ไหนก็สิเน้นให้ให้
ค่ะข้าสันพ่อจัดมาสองชุดก่อน แม่นบ่ค่ะ
เออ ครับเอาสามตัวได้ป่ะนี่
ค่ะ
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
แล้วก็ แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
ครับเนี่ยเอาไปสามชุดอีกก้อนอีกอันสามตัว
ค่ะ
พอเฮ็ดอีกเทีนึง
ค่ะ
เออนี่แหละ
อันนี้เลขเลขบนเนาะพ่อสองตัวนี่
ครับเลขบน
เลขล่างบ่ทันได้หายแม่นบ่จังเอาแม่นบ่
เลข เลขล่างเอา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 ไป พร้อมด้วยบ่ไปพร้อมด้วยแล้วเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวพ่อจะเฝ้าเอาเลขบนก้อนก็ได้หนูถามว่าไอ้ไอ้คู่เด่นที่พ่อที่ให้มานี่ ของไอ้เลขบนนี่พ่อที่จัดสองสองสองชุดนี่ชุดใด
เอา ไป สี่สี่สุดก่อนเนาะ
เอาสี่ก้อนบ่ค่ะหกเอาตัวใด
หกศูนย์หก ครับหกศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแค่นี้แหละ ให้ไปก่อน
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวเอา เอาเลขบนก้อนก็ได้พ่อคลิปนี้
ครับครับเลขเลขเลขบนก่อน
ค่ะเลขบนแล้วก็สามตัวบนซะก่อน เดี๋ยวมันสิยาวเกินไปนะ
ครับ ครับ
เอ่อข้าสันลูกขออนุญาตอ่านทวนตัวเลขเนาะสำหรับเลข จับคู่มีสิบสามคู่อันนี้นะคือ เอ่อ มีสิบสามคู่บนเด่นหนึ่งรองศูนย์ ชุดเต็มศูนย์หนึ่งสองมาหนึ่งตัว
ครับ
สิบสามคู่
ครับ
มีหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งหกแปดแปดสองศูนย์สองศูนย์สามเก้าสาม เน้นให้สี่คู่มีหกศูนย์
ครับ
หกหนึ่งเจ็ดศูนย์และเจ็ดหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้เลขสามตัวที่พ่อให้มานะคะสามตัวบนนะคะท่านผู้ชม ก็จะมีสองแปดหนึ่ง สองหกศูนย์และสองแปดหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาเป็นเลขบนไปก่อนเดี๋ยวอีกคลิปหน้าแอดมินสิลงไอ้เลขล่างให้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อเอาฝากแฟนคลับจักหน่อยนะพ่อ
เออแฟนคลับเว้ยอยาก ขอโอกาสอีกเออมันจะ
ธรรมดาเนาะเขารุดเนาะ
ธรรมดาเออมันขึ้นบนลงล่างมันหลุดมัน นี่งวดนี้ก็ค่อย เอาไหมเตรียมลงไหม เอออยากให้คือขึ้นอย่างนี้อยากให้ เอฟ ซี เขานี่ คือเงินท้องเงินละแต่ว่ามัน
ค่ะ
จะพลาดไปแล้วครับ งวดนี้ก็ไปเบิ่งอีกมักก็ค่อย นั่นเอา
ค่ะพ่อ
พิจารณาให้ดี
ค่ะ
เออมีโชคมีลาภทุกคน
ค่ะ
เออ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปคลิปนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับงวดที่แล้วนะคะแอดมินขอสรุปว่าของคุณพ่อนะเพิ่นไห้เพิ่นเลขเพิ่นเขาอยู่แต่ว่าบางคนก็อาจจะซื้อเอ่อล่าง บนกับล่างก็อาจจะเป็นได้นะคะสำหรับบางคนนะที่ที่เขามีโชคเพราะว่าพ่อให้มาสามหาล่างแต่ว่ามันไปขึ้นบนนะคะ แต่ว่าเลขบนของพ่อถามว่าเขาบอมันก็สิเขาเลขเอ่อเด่นเด่นศูนย์ร่องหนึ่งที่เล่าให้มานี่เพราะว่ามันเขาเลขศูนย์ เอ้ยไม่ใช่พูดผิดแอดมินพูดผิดค่ะ ศูนย์ศูนย์มันมาลงล่างเนาะพอเนาะ ให้ล่างขึ้นบนให้บนลงล่างเนาะพอเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> ค่ะ นี่นะคะ กะเอา ขอเป็นแก้ตัวใหม่นะคะท่านผู้ชมขอเป็นแก้ตัวใหม่นะคะสำหรับตัวเลขของ คุณพ่อนะคะพ่อใหญ่บั้งไฟแสนของเฮานะคะ ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะที่เพิ่น แบ่งปันตัวเลขโชคลาภมาฝากแฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวจากไหนแอดมินสิลงตัวเลขโชคลาภนะคะ แนวทางล่างมาฝากแฟนคลับแฟนช่องเนาะค่ะเนาะ ก็ โชคดีสุขุสุขคนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ